ลูกค้าต่อแถวยาวนะครับ ทอดไม่ทันกันเลยทีเดียว
โบแดงแสลงใจอะนะ
ไม่ใช่
โอ้กรอบมากค่ะ
กรอบแล้วไม่อมน้ำมันนะครับผมเพราะว่ากระดาษซับน้ำมันนี้ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ มาท่านผู้ชม วันนี้ผมมาอยู่กันที่วัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงค่ะ
วัดไร่ขิงนะครับ งานที่นี่จะมีวันที่4 ถึง 14นะครับผมนี่วันนี้ผมมาเจอร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับผม
โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลย
ขายดีมากนะครับขายดีมาก เพราะว่าผมมาวันเพิ่งมาแต่งานนี่มีตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
ค่ะมี
เริ่มซื้อได้เริ่มเดินได้ตั้งแต่เช้าเลยถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนได้ค่ะประมาณนี้เลย
นี่นะครับ ขายดีมากนะครับร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันด้านในว่าเขาขายกันยังไงมีอะไรบ้างยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันด้านในเลย ลูกค้าต่อแถวยาวนะครับ ทอดไม่ทันกันเลยทีเดียว นี่นะครับ มาแล้วนะครับนี่ ทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลยนะครับ กรอบมากเลยนะครับผม
ลูกค้าค่ะ ร้านนี้ค่ะ ขายดีมากๆค่ะ
พี่ที่นี่เริ่มเปิดร้านกี่โมงครับ
เริ่มเปิดร้านตั้งแต่9 โมงนะจ๊ะ
ถึงประมาณ
เอาแล้วแต่ลูกค้าจ้ะ
อ๋อแล้วแต่นะครับผม
ถึง 4 ทุ่มหรือว่า
5 ทุ่มเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนเลยนะครับ
เนี่ย
กรอบมากเลยจ้า
กรอบแล้วก็เวลาทานคือแบบทานได้แบบเพลินๆละลายไปในปากเลยนะคะ 3 ห่อ 100 บาท
ห่อเดียว40 บาทครับ3 ห่อ 100นะครับผม พี่อันนี้เก็บได้ประมาณกี่วันนะครับ
เก็บไว้ได้10 วันค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวทอดนะคะ
อ๋อได้ 10 อ๋อน้ำมันมะพร้าวทอดนะครับเก็บได้ 10
เจมังทานได้ค่ะ10 วันเลยค่ะ
10 วันเลยเนาะพี่เนาะ พี่วันหนึ่งประมาณกี่ห่อเคยนับไหม
ไม่เคยนับเลยค่ะ
อ๋อแล้วนับเป็น
ถ้านับเป็นถุง5 โลก็จะทอดประมาณ50-60 ถุงค่ะต่อวัน้ค่ะ
โอ 50-60 ถุงต่อวันนะครับ
ใช่
แต่ส่วนมากก็ลูกค้าก็3 ห่อ 100เนาะ
ใช่ค่ะ ปกติจะมี5 รสชาตินะคะ
อ๋อตอนนี้เหลือกี่รสชาติครับพี่
ตอนนี้วันนี้จะได้เห็ดหอมกับสาหร่ายค่ะ
ปกติทางร้านจะมี5รสชาตินะครับผมแต่ตอนนี้วันนี้
ใช่ค่ะ
มีแค่2
2 รสชาติค่ะ
อ๋อมีเห็ดหอมกับสาหร่าย
กับสาหร่าย
นี่นะครับทางร้านจะมีรสชาติตามป้ายเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้นี่เทไปแป๊บเดียวนะครับหมดเลยนะครับ ขายดีนะครับผม กรอบมากนะครับ ทานดูหนังแบบเพลินๆเลยนะครับ โอ้แป๊บเดียวฟูเลยนะครับ พี่ทอดประมาณไม่ถึงนาทีเนาะพี่เนาะ ไม่ถึง 10 วินะครับผม ลงปุ๊บได้เลยนะครับผมไม่ถึง10 วินะครับ มาแล้วนะครับ ดู แป๊บเดียวนะครับฟูเลยนะครับ นี่ครับ ทอดหลังร้านเลยนะครับผมนี่ขายดีมากนะครับ มาแล้วครับ กรอบมากนะครับ ไม่ใช่ กรอบแล้วไม่อมน้ำมันนะครับผมเพราะว่ากระดาษซับน้ำมันนี้ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ พี่ทางร้านนี่มีส่งออนไลน์หรือว่ามีแฟรนไชส์ไหมครับ
มีตอนนี้มีชุด box set ค่ะ ส่งออนไลน์1กล่องจะมี4ห่อค่ะ200 บาทส่งฟรี มีปลายทางนะคะ
อ๋อ
กดสั่งในตะกร้า TikTok ของ Heyday Farm ได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีเปิดรับ แฟรนไชส์ชุดเล็กกับชุดใหญ่อยู่นะคะทักสอบถามทางเพจได้เลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้
เพจ
มีแฟรนไชส์นะพี่เนาะ
มีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องทักสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะลงจังหวัดหนึ่งจะไม่เยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
จังหวัดนึงก็จำกัดเนาะ
จำกัดค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ
โทรสอบถามคุณจูนได้เลยนะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าสนใจแฟรนไชส์
นี่นะครับถ้าใครสนใจนี่เบอร์ที่ติดต่อจะอยู่ข้างกล่องอย่างนี้นะครับผม
ใช
นี่
่
จะมีติดต่อได้ทุกช่องทางเลยใช่ไหมพี่
ทุกช่องทางเลยค่ะ
อ๋อนี่นะครับถ้าใครสนใจแฟรนไชส์หรือว่ายังไง
ถ้าจะสั่งแบบแผ่นดิบติดต่อทาง Facebook ได้ค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าลูกค้าจะสั่งชุด box set 4ห่อแบบนี้ นี่กดสั่งในตะกร้า TikTok ได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือเบอร์โทรติดต่อเนาะ
เบอร์โทรคุณจูนค่ะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ
โอเค อืมน่ารักมากนะครับสี่
เดี๋ยวมันจะมี ถ้าลูกค้าจะสั่งค้ารสชาติ ลูกค้ากดตะกร้าแล้วลูกค้าแจ้งในข้อความค้ารสที่หมายเหตุได้เลยนะคะ
อืม
จะมี5รสชาติค่ะ จะมีเห็ดหอมดั้งเดิม จะมีแครอทมันม่วง แล้วก็มีมาใหม่ก็คืออะโวคาโดกับสาหร่ายค่ะ
อืมเป็นห้ารสชาติเนาะ
ใช่ จะ
อ๋อ
รสสาหร่ายของเรา มันจะมีแค่แบรนด์เฮเดฟาร์มเท่านั้นนะคะ จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราค่ะ
อ๋อมีเป็นลิขสิทธิ์ขอ่งทางร้านเท่านั้นเนี่ย
ใช ใช่แล้วเป็นเอกสิทธิ์ของเฮเดฟาร์มเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
ข้าวเกรียบสาหร่ายค่ะ
อ๋อนี่นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับนี่ฝากร้าน ข้าวเกรียบทอดเห็ดหอมไว้ด้วยนะครับผม งานเริ่มวันที่4นะครับผม งานมีตั้งแต่ก่อนวันที่4แล้วนะครับแต่งานจริงๆเริ่มวันที่4นะครับผม ถึงวันที่14นะครับ มาอุดหนุนพี่เขาได้เปิดร้านตั้งแต่ประมาณ9 โมงเช้านะครับถึงประมาณเที่ยงคืน ถึงประมาณเที่ยงคืนเลยนะครับผม3 ห่อ 100นะครับ นี่ วันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ